Get to the point, yeah. Skip all that talking, little baby, just get to the point, yeah. This is my jam, jam, this is my joint, yeah. Get to the, get to the, get to the, get to the point. Get to the point, get to the point, cause I got, I got options, I got options. You know it, I got options, I got options. You know it.
สวัสดีครับผมปอนะครับจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดวันนี้นะครับผมพาลูกค้าทุกท่านมาอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศวันนี้ผมมีตัว สี่ ประตูรุ่น Raptor นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่รวมสีเทานะสีเทาเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น นะครับคันนี้นะครับกระจังหน้าเดิมๆของ Raptor นะครับจะเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือกระจังหน้าเดิมนะ กล้องจะอยู่ด้านบนตัว Raptor จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับที่อยู่ที่ตำแหน่งกระจังหน้ากระจกมองข้างแล้วก็ตัวโลโก้ด้านท้าย กันชนหน้าคันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของ Hamer เป็นรุ่น Atlas นะตัวนี้มาใหม่นะครับ ตัวชุดกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นไฟไฟหรี่ตัวนี้เป็นไฟหรี่แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวเดียวกันส่วนไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี ดวงเล็กๆนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกค่อนข้างเล็กนะแต่ว่าสว่างมากนะครับสำหรับตัวกันชนรุ่น Atlas ก็จะมาประมาณนี้ โลโก้แบบใหม่ เป็นตัวเพจนูนๆแบบนี้นะครับเป็นสีเทาตรงกลางเนี่ยเป็นตัวหนังสือคำว่า Hamer สีแดงนะครับ เซ็นเซอร์ ด้านหน้านะครับของตัวรุ่น Raptor ยังอยู่เหมือนเดิมกล่องเรดาร์นะกล่องเรดาร์ด้านหน้าเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนด้านล่างแข้ง ที่เป็นสีบรอนเงินก็คือแข้งเดิมของตัว รุ่น Raptor นะ ตัวนี้ยังเป็นแข้งเดิมอยู่นะครับลูกค้าสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้จะใส่แข้ง Hamer ก็ได้นะ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นลูกแก้วแบบนี้สำหรับตัว Raptor สี่คูณสี่ นะจะเป็นแบบ Matrix นี่ เวลาเราเปิดไฟหน้าไฟมันก็จะแบบปัดซ้ายปัดขวานะแล้วก็จะมี C cam มาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตรงฝากระโปรงกัน จะมีสกู๊ปตัวเล็กๆมาให้ ด้านบนนะครับ เดิมๆ Raptor ก็มีมาให้เลยนะที่เห็นตัวอื่นๆที่แต่งกันก็คือจะแต่งแบบ Raptor นี่แหละ เครื่องยนต์รุ่นนี้อ่ะ บอกเครื่องยนต์หน่อย เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-turbo หรือที่บางคนเรียกก็คือเทอร์โบคู่จะเป็นเทอร์โบลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ทำงานแบ่งรอบกันนะ รอบต้นจะเป็นลูกเล็กนะครับรอบกลางก็ลูกเล็กลูกใหญ่สลับกันส่วนรอบปลายจะเป็นลูกใหญ่ทำงานตัวเดียวนะครับ ไดชาร์จอยู่ด้านบนลุยน้ำตามสโลแกนสูงถึงแปดสิบเซนตัวชุดเทอร์โบระบายความร้อนด้วยอินเตอร์คูลเลอร์นะครับจะเป็นท่อยางนะสำหรับท่ออินเตอร์พัดลมหน้าเครื่องเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับไม่ใช่พัดลมที่ติดอยู่หน้าเครื่องแล้วมีสายพานดึงนะ การ warranty การ warranty เครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังนะสำหรับตัว Raptor warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะครับ ลูกค้าใช้แล้วสบายใจได้เลยนะสำหรับตัว Raptor อ่ะตัวล้อแม็กช่วงล่างนะครับ เดิมๆเนี่ยตัว Raptor เนี่ยเป็นแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วแค่นั้นนะครับ คันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นแม็ก ของ A Vampire นะครับขนาด ยี่สิบ นิ้ว ตัวนี้จะเป็น Offset ศูนย์ รัดด้วยยาง Toyota นะครับ เป็นยาง สามศูนย์ห้า นะ ยางเนี่ยจะกว้างกว่าของเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็นไซส์ประมาณ สองแปดห้าขอบสิบเจ็ด ปีกนกบนล่างจะเป็นของเดิมจะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับจากโรงงาน แล้วก็โช้คจะเป็นโช้คฟ็อกแบบไฟฟ้า คันนี้รองก้อนยกหน้าหนึ่งนิ้วนะ เพราะว่ากันชนด้านหน้าค่อนข้างหนักนะครับ ถ้าเราไม่ยกเนี่ยหน้ามันจะทิ่มนิดนึง อ่ะทรงประมาณนี้ไม่ยื่นนะครับกำลังสวยเลย บันไดข้างของเดิม นี่จะเป็นสักๆแบบนี้ วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียม สติกเกอร์ด้านข้างเป็นลายกระทิงนะครับ กระทิงดำนะแต่ตาแดงนะครับ น่าจะนอนดึกนิดนึง ด้านบนตัว solar roof จะเป็นของ Hamer เช่นกัน จะมีตัวสปอตไลท์เห็นไหม จะมีสปอตไลท์มาด้วยนะครับ และด้านข้างก็จะมีเหมือนกันนะสำหรับตัว solar roof อาจจะผมเปิดไฟให้ดู นี่ ประมาณนี้ เปิดผ่านรีโมทได้เลยนะ นี่เปิดปิดผ่านรีโมทได้เลย solar roof ผมบอกเลยโคตรสว่าง ถ้าลูกค้าเข้าสวนเข้าไร่ตอนคืนนะ ผมบอกเลยติดตัวนี้ไปนะ ใช้งานโคตรดีสว่างมากนะครับ ด้านท้ายตัว roll bar เพิ่มเติมเป็นของตัว Hamer นะครับ รุ่น Night Fury กันชนด้านท้ายก็เปลี่ยนใหม่ ของเดิมมีอยู่แล้วนะ แต่อันนี้เปลี่ยนเป็น Hamer เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น Nova Series อ่ามีสปอตไลท์ด้านท้าย เวลาใส่เกียร์ถอยก็จะติดแบบนี้นะ หูลากโอเมก้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีแป้นลาก ท้ายเดิมนะ แต่ว่าหน้ายกนะครับสำหรับภายในตัว Raptor นะครับ เบาะ ตัวผ้าเนี่ย มันจะเป็น Alcantara มันจะเป็นเหมือนหนังกลับด้านข้าง แล้วก็นั่งรู้สึกจะกระชับนะสำหรับตัวเบาะ Raptor นะ จะไม่เหมือนกับตัวรุ่นอื่นนะครับ เป็นไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ พวงมาลัยปุ่ม multifunction มีให้ครบ มี paddle shift มาจากโรงงานนะครับ ไฟหน้าออโต้ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ส่วนหน้าจอกลางตัวนี้นะ ก็ สิบสอง นิ้วเช่นกันนะครับ แอร์แยกซ้ายขวา รองรับ Apple CarPlay Android Auto สามารถโหลด Ford Pass เชื่อม Ford Pass นะครับ ดูศูนย์บริการใกล้บ้านได้ แล้วก็สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบสี่ speed เป็น e-shifter นะ นี่โคตรเท่ผมบอกเลยอย่างยานอวกาศ แล้วก็มีตัว Wireless Charge อ่า แล้วก็โหมดการขับขี่ ขับ สอง มีขับ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล สี่ เอ นะครับ เป็นไฟฟ้า ตัวรุ่น Raptor เนี่ยจะมีโหมดการขับขี่ทั้งหมด หก โหมดนะ อ่า ตัวนี้ก็คือท็อปสุดนะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการ แล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่าน แต่งรถให้ แล้วก็ส่งรถให้ด้วยทุกอย่างจัดการให้หมดเลย ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ปอนฟอร์ดหรือสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรถยนต์ฟอร์ดแต่งออกโชว์รูมทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ สวัสดีครับ
Get to the point, get to the point, get to the point, cause I got, I got options, I got options. You know it, I got options, I got options. You know it, I got options, I got options. You know it, I got options, I got options. You know it. No more time to waste, so no, don't waste my time. Hey, got big plays.